โอเค ของวัดต่างดาว โอ้ยได้ประตูกลับคืนมา
Have you found the friendly dumpster yet? It's behind the shop.
อะไรบ้างเนี่ย โอ้ย โอ้โหของอย่างเยอะ
If you're ever in dire need, pay it a visit.
เลย
As much as the shop takes away,
เอ็ก โคบา เฮ้
sometimes she also provides.
ยมัน drop ของแบบแปลกๆเลยนะ จะ drop มาให้จนแบบฟาร์มจนหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยถังซ่อมโอเคถัง repair รถยนต์ อะไรบ้างวะเนี่ยมีประตูใหม่ด้วยอันนี้มีอาหารหรือเปล่าใช่อาหารป๋องไหมเหมือนอาหารป๋องอะ โอเคเก็บเอาเดี๋ยวที่ repair โอเคเดี๋ยวซ่อมรถก่อนนะครับโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Pacific Drive เหมือนเดิมนะครับก็ ต่อจาก part ที่แล้วเลยเพราะว่าอันนี้คือผม เพิ่งกลับมา <laughs> กลับมาแบบสภาพยับเยินจัดนะครับรถที่แบบพังไปหมดแล้ว ล้อก็หายไปหนึ่งข้าง อะไรมันจะขนาดนั้นนะโคตรยับเลยอะ ใส่ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องหาล้อจำได้ว่ามีล้อนี่เจอแล้วฮะ มีล้อที่บ้านหนึ่งข้างโอเคคือไอ้ล้อเนี้ยมันเป็นล้อที่มัน รั่วนะครับแต่เขามีวิธีอยู่ก็คือต้องคราฟไอ้ ตัวปะยางมานะฮะ ประเด็นคือ นี่ครับ คือผมไม่มีเป็ดแล้วก็ไอ้กระจกนะครับเศษกระจก duct tape ก็ยังไม่มีตามจริงอ่ะมันมีนะเราฟาร์มมาได้แต่ประเด็นคือ ผมทำหายไงสิ ไฟก็พังเหรอ โอเคเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะเจอไฟในตัวเราหรือเปล่า เมื่อกี้รู้สึกเก็บไปนะครับ อันเนี้ยไฟคือ ไม่ใช้เลยครับ ถือมาแล้วก็ไปใส่เลย ได้จะมากองขยะเมื่อกี้แล้ว ไฟคนละแบบเลย <laughs> แต่งไปครับเอาแบบให้เราขี่ได้ก็พอ ไปครับเดี๋ยวเรากลับไปพิชิตที่เดิมเราก่อนนะครับเดี๋ยวได้ไปหาพวกอุปกรณ์มา ซ่อมรถยนต์นะครับเฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันน่าจะพอไปได้ครับน้ำมันแบบมันไม่ค่อยได้ใช้หรอก สตาร์ท เอาเฮ้ยนี่สตาร์ทรถอยู่เหรอ โอ้โห เย้เอาเรื่องฮะ ไปขี่แบบโครงเคงนี่แหละนะครับ มันยังพอขี่ได้นะแต่มันจะแบบโครงเคงเฉยๆนะครับก็พอแบบเอาแบบไปซ่อมใน ระหว่างทางแล้วกันนะครับระหว่างทางที่เราเดินได้เดินทาง ปัก เก็บครับ นี่สีแก้วสิ่งที่เราตามหาแล้วก็ในนี้ถ้าผมจำผิดของมันยังเหลืออยู่หรือเปล่า เฮ้ยเหลืออยู่นะ ถังแก๊สก็ยังอยู่ครับ เฮ้ยยังล็อกเหมือนเดิมแล้วก็ต้องใช้ค้อนอีก ปักโอเค นี่เก็บครับก็ตามเก็บเขาเรียกว่าเศษของคืน เอาละไม่รู้ว่าค้อนนี้จะพังตอนไหนนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะมีของไว้คราฟครบแล้วนะ ปักโอเคที่สุดท้ายครับ เคลียร์นะ แล้วก็ไปที่ สถานีวิทยุครับเอาละเดี๋ยวเราต้องแวะแบบ เก็บเศษเลื่อยอะไร เนี่ยจำได้ว่ารถตัวนี้มันมีเศษของครับ เลื่อยมาเลย ปาไม่หมดครับ ปักโอเค เก็บครับในนี้ต้องมีอะไรแน่นอน จุดไฟสักนิดหนึ่งโอเค เอาละ ฝากเอา หยิบขึ้นมา เราต้องการความสว่างไอ้ เฮ้ย คือเฮ้ยเอาเดี๋ยวไม่ใช่ไอ้นั่นมันไป ดึงรถผมอีกแล้วนะ ใช่มันดึงรถผมไปเร็วไปไหนวะนั่น โอ้โหไอ้นี่ มีวิธีฆ่ามันหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสแกนเดี๋ยวสแกนดูก่อน เผื่อมีวิธีฆ่านะครับอาจารย์เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ มัน เฮ้ยมันเอาว่ามันเอา เรื่องเลยเมื่อกี้ รู้สึกว่าสแกนแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะผมไม่ได้ดูดิ ว่ามันฆ่ายังไง น่าจะมีวิธีฆ่านะครับแต่ว่าตอนนี้ เราเอาตัวเองให้รอดก่อน เฮ้ยเจอเป็ดอีกแล้วเฮ้ยมันมาอีกแล้วอะ <laughs> อะไรนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยให้ฟาร์มของก่อนดิ โอเคน่าจะหมดแล้วไปแล้วมันตามเกินมา ตามมาซึ่งเกิน รถอยู่ไหนรถ ไม่ใช่ว่าพังไปเยอะแล้วนะ โอเคได้ของครบแล้วครับ สามารถครับ ที่ป่ายางได้ละ นี่ครับ ขอ1ชิ้น แล้วก็เก็บไอ้ ตัวนี้ไปครับ ที่ป่ายางเรา มา นี่ เรียบร้อยแล้วก็พังด้วย ใช้ได้แค่อันเดียวแล้วก็ครั้งเดียวด้วยนะฮะ เราพยายามอย่าให้มันพังแล้วกันเดี๋ยวไปหาล้อสำรองไปด้วย <laughs> ต้องหาล้อสำรองด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไป ที่เกรดแล้วกันนะแล้วก็เราจะวาร์ปกลับ ไปที่เดิมร้อนแหละที่เราตายรู้สึกมันจะมีจุด mark บอกด้วยนะฮะ เนี่ย ไม่รู้ว่าเรากลับไปเอาของได้เปล่านะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ปักแล้วก็ไปฮะไปเสนี่เร็วๆดุน ด่วนเลยด่วนเลยติดตั้งแล้วก็ ปั๊บโอเคแล้วก็นี่มี2ที่เอาที่ไหนใกล้โอเคตรงนี้ ปักแล้วก็ไปฮะเร็วๆออก เอาเดี๋ยวผมอยู่ไหนผมอยู่ไหนโอเคเกตวับรถขึ้นด่วนขึ้นด่วน ไปรีบถอยรีบถอยรีบไปเลยรีบไปก่อนในวงนั้นจะมานะครับ โอ้มีเวลาไม่มาก ไม่ฮะเจอแล้วเกตรีบไปเลย เมื่อก่อนนั้นผมไปทางหนึ่งอะแล้วมันไปไม่ได้ <laughs> ทางนี้คอยไปได้แล้วกันโอเคไกลแล้วฮะไกลแล้ว คือกะว่าจะไปเก็บของแหละไม่เอาดีกว่านะครับของเราพอจะไปอยู่ เราจะไม่เสี่ยงอะไรที่มันไม่น่า ไปฮะลุย ไอ้จ้าจ้า อย่าติดอย่าติดพี่อย่าติดต้นไม้อย่าติดผมรีบ อย่าเลย ไม่นะต้องวาร์ปไปที่นั่นใช่ไหม เอาละตายเหลือเลยไม่รู้ว่าภารกิจส่งของเราต้องมาก่อนไปละจ้า ฟาบ อุ้ยถึงแบบด่วนๆเลยฮะโอเค แล้วเราก็รู้เรื่องกับภารกิจนี้สักที
Oh, well, well.
ผมทำไปเมื่อ
You're
part ที่แล้วเนี่ยเกือบตายเลยครับ
alive. Was certain if the zone didn't get you, that gateway would.
โอเค ลงมา โอ้กูจะได้ครบ จบ
Did I not mention that you're the first human I've sent through that thing?
นะครับ แค่เดียวพลังงาน พลาสมาเฉยๆแล้วก็
I mean, there have been rodents, but it's not like it's complete.
ไอ้ของที่ อยู่ในนี้ นี่เดี๋ยวนะขอซ่อมไฟก่อน จักเฮ้ยน่าจะใช้ได้แล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวปิดลงครับ ดูไฟก่อนนะคือตัวเนี้ยคือผมใช้ไฟไม่ได้ไง เฮ้ยไม่ได้เหมือนเดิมหรือว่าผมไม่มี พลังงานหรือเปล่าแบบแบตเตอรี่อะ โอเคต้องใช้ค้อนหรือเปล่า นี่ฮะ เอาล่ะเราเจอห้องอะไรอีกแล้วมีไฟหรือเปล่า เปิดดิโอเค ขอไฟเถอะตอนนี้แบบโคตรเฮ้ยพลังงานอะไร โคตรจะมืดเลย อันนี้ออกอันนี้อินเข้ากับออกเหรอ โอ้เอาไปไหนอะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนเหรอ โอ้ แล้วประเด็นคือจะขึ้นยังไงอะเนี่ย ชิปแล้วโอ้นี่ไงโอเคมีทางขึ้นอยู่ <laughs> แล้วเดินถอดตั้งนาน โอ้ต้องส่งสัญญาณขึ้นด้วยข้างบน หายแวบเลยเฮ้ยเชิบเชิบโอ้โห เทคโนโลยีอย่างล้ำเลิศนะฮะ โอเค เรียบร้อยเสาอากาศ
Antenna signals.
ใส่เลยป่ะเฮ้ย
Make sure to empty your trunk before heading back out. You'll need the space.
เหมือนมันแบบอ้าวของรู้สึกจะมีของดอกไม้อีกแล้วฮะ เอาละอะไรมา อาหารป่อง <laughs> เฮ้ยได้แฟมอีกด้วยเฮ้ยเจอกล้องครับ ที่รีแพร์โอเคเอา โอ้มีแค่นี้ โอเคไม่เป็นไรครับ เอ้าโอ้นึกเป็นกล่อง
And we're patched. Everything
แล้วก็ค้นหาทางไปเมือง
ready to make this remnant verification a one-and-done thing?
โอ้โห อย่างเยอะเลยฮะแผนที่อัปเดต
I'm sending you to visit Colossal Cappy.
เราจะไป ที่ ใกล้ๆก่อนหรือเปล่ามันมีแบบ
If that old anomaly doesn't induce electromagnetic resonance in your car, then we're free from Tobias's fever dreams and we can get you out of here.
ซอยแยกไปเรื่อยนะ ครับ พิกัดหลัก รู้สึกว่าจะอยู่ตรง นี้นะครับนี่ ที่เขา mark ไว้นะครับ
With that antenna fixed, you can now detect stabilized road junctions in the outer zone.
เป็น story แต่ตัว นี้เราว่าเราต้องแยก ไป สำรวจบ้างซะ
You've got a stable route heading straight to Cappy's front door, but the energy readings are off the roof.
แล้ว โอเค ไปฟาร์มของครับ เพื่ออัปเกรดรถสัก นิดนึง
I advise you not to take the zone.
เจอรถว่ารถนี้ต้องมีของดีหรือเปล่าเดี๋ยวลงดูฮะลงดู แบบเผื่อมีของใหม่ๆนะฮะ วัดดีเปิดได้เปล่า ปากไก่โอ้โหของเยอะเลยครับมีเกียร์ด้วยโคบา สายไฟครับ กระจกเกียร์เก็บหมดครับ แล้วก็มีประตูหนึ่งบาน ไอ้เจ็ดรถ <laughs> รถเอ้
The arc device needs different charge levels to overcome the conditions for a gateway.
ย
You'll have to feed anchors to the arc device until it's satisfied.
จะวิ่งไปไหนอะ เนี่ย เฮ้ย พื้นที่แปลกอีกแล้ว เดี๋ยวนะ คืออะไรอะ โอ้มันเป็นหุ่นนะครับ เหมือนมีอะไรวิ่งในตัวด้วยปะเนี่ย เอาว่า หุ่นโคลนครับ เราทำลายได้ปะ เฮ้ยอ่ะชิดเชี่ยเอาเดี๋ยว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 ทำอะไรกูทำอะไร ทีหลังอย่าไปยุ่งกับอะไรที่เราไม่รู้จักนะฮะ <laughs> เกือบตายแล้วไหมล่ะ อู้ เกือบเจ๊งเลย <laughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็อย่าไป เฮ้ยอันนี้ล้ออย่างดีเลยผมว่าเราเก็บแบบล้อสำรองไว้น่าจะดีนะ มันขันออกได้ป่ะ อันนี้ใช้ขันได้ไหม ไม่ได้ฮะเราต้องพังทิ้งอย่างเดียวคือผมอยากได้ล้อมันถอดยังไงอะ นึกมือเครื่องมือเปล่า ไม่รู้ว่าจะพังทิ้งแล้วกัน โอเค เฮ้ยรู้สึกนี่ไงยาง เราสามารถหาได้จากไอ้ตัวล้อรถยนต์นะครับ ว่าแล้ว แปลกๆ โอเค นี่ เอายางมาไว้ครับไอ้ที่ซ่อมครับเต็มเลยคือ <laughs> ไอ้ตัวนี้ผมพังอีกแล้วอ่ะ มันติดไฟฟ้าเมื่อกี้ เดี๋ยวนะมัน มีไฟหรือเปล่าไม่มีฮะ โอเคเดี๋ยวไปหาฟาร์มตามบ้านแล้วกันว่าน่าจะมีของเยอะกว่านี้ ปัก แฟร์เก็บคืนครับ เราต้องได้ใช้ แบตเตอรี่ เฮ้ย US Food อาหารเนาะ <laughs> อาหารป่อง ไฟเบอร์โอเค เฮ้ยหีบสมบัติ เจอยางกับดักเทป รุ่นอะไรนักหนานี่ โอเค กลับแล้วฮะเกตวับมา เปิด ดีเอ้ยติดตัวเอง โอเค วาร์ปที่ไกลโอ้โห ไกลจัดครับไอ้ตรงนี้จะไปถึงบ้านไหมเนี่ย ไป มาแล้วต้องกลับไปได้ฮะ <laughs> ประเด็นเป็นที่ว่ามันอยู่ไกลจัดเลยนะ นู่น โอ้ไปทันก็ทันแหละไม่ทันตายฮะ ผมก็บีบรถก็แบบยางแบนทั้งสองล้อ <laughs> ไปฝ่าดงพงไพอะไรมาก็ไม่รู้เอ้ย เอาให้มันแน่ กลับสักทีฮะถึงจนได้ <laughs> โอ้ เป็นการที่ไปฟาร์มที่แบบ
Looks like you're getting the hang of things.
อนาถจิตมากนะฮะ
Well, once you get that unfortunate driving under control.
ทั้งยาง แบนทั้งอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าต้องไล่ quest ไปก่อนเพราะว่าแบบรู้สึกว่ารถเรามันจะยังแบบไม่เหมาะสม กับการที่จะออกไปเดี่ยวๆ
Are you making use of my fabrication station to fix up that junker?
อะไรอย่างเงี้ย
You should while I'm still in the mood to allow it.
ดูสภาพรถฮะ ตอน ไปนี่แบบ โคตรจะดีนะ แต่ตอนกลับนี่
And there's the test track behind the garage, if you need to take anything for a spin.
เก็บไว้เลย โกงรถพังยับฮะ นี่ก็พัง หินคลึกหมดเลย ปัก โอเค เต็มอะ <laughs> ชาร์จแบตเตอรี่ทีที่แบบทำเอา บ้านนี่ก็เจิงเลยนะฮะ โอเคประตูอะไรเราไม่ต้องการเดี๋ยวของที่ไม่จำเป็นประตูแล้วกันเดี๋ยว ไปเก็บ แค่รถไม่มีไฟนี่แบบโอ้ ทำเอา แบบแทบตายเฮ้ยเจอแล้วเราเจอ
Driver, are you sure about this?
Well, they'll be fine.
ไฟแล้ว
It's not fine. Look at those radiation spikes that Colossal Cappy's still giving off after all these years.
โอเคพิกัด เรา ก็คือ tower ข้างหน้าครับ เดี๋ยวประเด็นคือตอนนี้คือผม ไม่มีไฟ
To achieve any sort of resonance, the driver's going to have to get right up against Cappy.
นะ ไม่รู้ผมจะไป ต่อยังไงครับ คือต้องรอให้ ฝนตกหรือเปล่า
I get you, Francis, but
แต่นี้มีของให้ฟาร์มไหมครับ
Oppy's got a point. Any remnant energy lingering in the car is too weak to detect with conventional methods.
ไม่มี อะไร แฟร์ก็ใช้ จะหมดอยู่แล้ว
Really?
ค
You're gonna take her side?
This isn't about science. It's a good plan.
ือตอนนี้คือผมซ่อมไฟไม่ได้
I won't risk someone's life just so we can log another remnant sighting.
<laughs> ไฟมันไม่ติดอ่ะ มันซ่อมยังไงมัน
I'm not risking anyone's life.
รู้สึกว่าเราจะมีของไม่ครบในการ ซ่อมไฟ
That car's clearly been protected.
แต่มันคราฟไฟได้นะ โอ้ใช้ flare เอง เราสามารถเปลี่ยนไฟได้ใช่ปะ โอเคถอดออกมาแล้วก็ โอเคใส่คืนครับ สรุปไฟเราน่าจะติดนะ <laughs> คือแบบเสีย flare ไปอ่ะหนึ่งอัน ติดข้างเดียว โอเคข้างเดียวยังพอแบบถูๆไถๆไปได้นะกับการที่เราจะไปต่อ ประเด็นคือผมต้องไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหแล้วแบบไกลโคตรเลย อย่างงี้คือแบบสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ ถึงยังไม่สว่างเยอะก็เถอะ อ๋อเจ๊ พัง โอเคพิกัดที่เราตามหามาถึงแล้ว กว่าจะมาเจอโอ้แล้วคือ ไปฝั่งนู้นดีกว่าโอเคเดี๋ยวหาฟาร์มของนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่า ของวันนี้ผมจะ หมดแล้วหมดเนื้อหมดตัวแล้วฮะคือ flare ก็หมดอะไรก็หมด โอเคมาเรามีค้อนแล้วอะไรอะไรมันก็ได้หมดอะ เช็คโอ้ร้านค้า เฮ้ยเจอ เฮ้ย ไปกระตุ้นอะไรวะนี่ <laughs> ผมแค่เดินผ่านหุ่นเฉยๆนะ ใจเย็นพี่โอ้โหแล้วเลือดติดไอสารกัมมันตรังสีด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ อะไรอีกเอ้ยหุ่นอีกแล้ว โอ้เดี๋ยว ไปกระตุ้นไม่ได้เฮียห้ามไปทำให้มันล้มอ่ะ ระเบิดตายด้วยอ่ะ แค่มาฟาร์มของหาของใช้เฉยๆครับ เอ้ยอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยว เจออะไร เรียบร้อยฮะแบตเตอรี่รถ พังยับเอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ทางก็ยังไม่เห็นเลย พังฮะพังแล้วผมพังแน่ คนก็จะพัง รถก็จะเดี้ยง ฮิวขึ้นมานิดนึง อะไรอีก เฮ้ยขี่เข้ามาไม่ได้เหรอ โอ้สารกัมมันตรังสีเยอะเลยครับ
Oh, no response. Maybe you need to get closer to Cappy's core way up there.
ไม่รู้แหละแต่ ผมขี่มาแล้วอะ
Can you find a way to higher ground?
ไม่ สนอะ เดี๋ยวนะเลือด ฮิวก่อน เอามาฝั่งนี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห <laughs> แล้วตอนนี้คือผมขับวนอย่างแบบตอนแรกลงไปในนู้นใช่ไหมคือผมขับวนขึ้นมาอีกนะครับ คือตอนนี้คือเราต้องขึ้นสะพานไปได้แต่ประเด็นคือผมจะไปถึงสะพานหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยพังฮะ รีบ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 ด่วนก่อนรถจะพัง ไม่งั้นเราได้วาร์ปกลับบ้านแบบทันทีทันใดแล้วของหายแน่ ใจเย็นๆพวกให้ไปถึงก่อน รถที่แบบสภาพเอาเข้าไปครับ ประตูผมเดี้ยงแล้ว <laughs> โอเค ใกล้แล้วสะพานแล้ว ใกล้ถึงสะพานแห่งความจริงแล้ว
Car's still not close
0 16Enough to Cappy.
What now?
มันจะขึ้นยังไงเนี่ย
How about
ตามชนเข้าไปเลยเหรอ
launching the car into
เดี๋ยวลงก่อน ครับ
Cappy's core.
โอ้โหเลือดเดี๋ยวครับเลือดก่อนครับเลือดก่อน
I'm sorry. What?
ดูเลยรถครับเลือดก่อนครับ
It's simple.
เลือด
The driver jumps the car into the heart of the anomaly, and if I time it right, I'll open the gateway and extract them.
โอเค อยู่ฮะ
And if you don't?
เอาเดี๋ยว
I've run some calculations. I think it should be fine. Anyway, it's like they always say. What's an experiment without some risk of total annihilation?
Who says that exactly?
โอเคเราน่าจะ
In no way, shape, or form should we be doing this.
ชนเข้าไปเลยนะ <laughs> โอ้แล้วสภาพรถ
Well, but you know, <laughs> if it's the only way.
ของซ่อมไม่มีด้วย
Yeah, you got this, kid.
เดี๋ยวนะ
Floor it.
repair อยู่ไหน โอเค ขอซ่อมรถก่อน แปะเขาให้ แปะเขาให้ก่อนรถที่มันจะไปไม่ได้ โอ้จากสภาพรถที่ผมมาเต็มนะตอนนี้ก็คือเหลือแค่เศษเหล็ก ฝั่งสองฝั่ง เอาให้เสร็จครับโอเคไปเราน่าจะพร้อมแล้วกับการที่เราจะขี่เข้าไปในไอ้ลูกกลมๆแดงๆนั่นมันคืออะไร ไปดิ เฮ้ย เอาเดี๋ยวชนไม่ได้เหรอ แล้วจะไปยังไงอะ โอ้โหนี่ไงที่เปิดครับ โอเค <laughs> โอ้ ไป เราไปต่อได้แล้ว ขอให้รอดกลับบ้านแบบปลอดภัยแล้วกันนะอย่าแบบเลี่ยงก่อน <laughs> ไปครับอะไรมันเตือนผมไม่รู้แหละเฮ้ยเดี๋ยวเราแป๊บนึง น้ำมันเตือนไม่ใช่หรอ โอเคไปรีบเก็บ ไปขึ้นรถ ซิ่งด่วนเลยครับเอ้า เปิด โอเคไป ลุย ชนไปเลยใช่ไหม ได้ฮะ
Oppie, anytime now, Oppie.
เอียงเอียงอึ้ม เอ้ยเดี๋ยวโผล่ไหนวะนี่เอ้ย โอ้โห มาแบบไม่ตั้งตัวด้วยโอ้โหแล้วรถสภาพรถที่แบบ
Come back on already.
ยับยิ่งกว่ายับอีกเอ้ย วาบกลับมาแบบนี้ผมก็ไม่เอานะโอ
Can you hear me?
เค
Cappy fried my transmission systems.
ดับแล้วก็จอดมันไว้ซะ
Thought I lost you for a moment.
โอ้ก็น่าสงสารรถผมเลย
Well,
นะสภาพ
it all worked out, didn't it?
แบบ
The gateway got you out.
แย่ มากอะ โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ